เออเลยย่างกันเลย โอ้ไหม
อยากก็ค่อยๆให้นะเนาะมันก็เบิดไว้ตัว
สวยงามมากค่ะสวยงามมากเลย หาน้ำตัวทองห้างอย่างนี้
ไปแล้วโยนหนึ่งสอง สาม รักเก่ง ไป
<laughs>
โอ้บ้า แจกปะ แจกปะลูก แจกปะเราเบิร์ดกันต้องกินป่านนี้กันวันนี้ต้องหัวจ้ะ ว้าว
เบิร์ดกันพี่พลอย
ดูนะเอาโยนโยนไกลๆนะลูกโยนไกลๆนู่นเด้อหนึ่งสองสามโอ้
เออโยนเหมือนตาโยนอ่ะ แม่ มันสิหลงโยน
เท่าไหร่สุดเท่ากัน
เอาแม่เอานี่เขา
โอ้ยอย่าพาเบิ่งได้โยนในใจเบิ่งเบิ่ง หนึ่ง สอง มันแรงไปอ่ะ
เออสองสองมันมาทางนั้น
ดูนะดูนะดูนะหนึ่ง โอ้เราเพชรเก่ง หนึ่งสอง เอาวันทูพนะเอาวันทู
ปลาขึ้นโยนไก่
เอามันแต่ว่าจะไปซื้ออีกสี่ได้
<laughs>
เดี๋ยวเอาหนึ่งสองโอ้ยท่านนับอยู่จ้าให้ยายนับก่อน โอ้ยเราเพชรเก่ง คนน้องจะมาเอา
ลงไปเหลือกระดูกเลย ปลากิน
ย่าย่า
ไปขอกับตาตาไปขอกับตา
ขอย่า อู้ปู
เอามันรู้ได้ไงว่ามันจะไปทางนั้นอ่ะมันวิ่งไปหมดเลย โอ้
เห็นยังนั่นแม่นั่น
แม่ปลาเนี่ย
ให้
เอง
เอาไปขวัญขอ โอ้ระวังระวังหัวตาด้วยระวัง
ระวังมือระวังมือ
โอ้โห
ปลาจะกัดมือนะลูกโอ้ยพี่พลอยเก่ง โอ้ยพี่พลอยเก่ง เก่งเก่ง
โอ้โหพี่ขวัญก็เก่ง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  โอ้ยดึงบออก
เอากับตาลูกเอากับตา
เอาให้น้องอันนี้เอาหมดพอดี
จะพูดแล้วหนูตกแค่มาเป็นแบบนี้
ไปเอาให้มันแล้วก็หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดเลยนะ คอยจ่ายคอยจ่าย
โอ้กินแม่นตาไป
ว้ายกินว่า เล็บปลากินมันจะแซ่บ แค่กินไหนเลยเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทาให้อาหาร
ไม่ไปหน่นนใคร
เบิ่งทาให้อาหารปลา
ตาตาอยู่นู่นตาสวัสดีค่ะ
อีแม่เบิ่งทาให้อาหารปลา นี่แม่ผู้นี่แม่ เมียบเลย
ไปเอามาอีก
โอ้ย หมดแล้ว
เออโอ๊ยปลากัดมาแล้วปลากัดมาแล้ว
ระวังปลากัด
ปวดอ่ะ แม่นี่เมียบใส่เลย
จระเข้นะ
เว้ย
วันนี้เจ้าก็ยังเป็นเดียวแต่ลูก
นอนบึงเลยวะ
กัดปลาจะไหนลูกปลากัดตัว
หมดแล้ว
ไปครับ
ฮะ
หมดแล้ว
ฮะ
เออน่ะเห็นไหม
กัดอีหลีมัน
ไหน
เอ้ยอยากเบิ่งน้ำ ไปเลยบานนี้น้องคอย
เป็นไร มันบ่เปียกแค่นี้
ตามมา
ไม่ต้องไปนะไม่ต้องไปนะยายไปคนเดียวงั้นอยู่กับตาตามมาแล้วนะ ให้ยายไปซื้อตาไปซื้อไป ไม่ต้อง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไม่ต้องไป
เห็นน้องสไลเดอร์
ฟังเล็กเข้าใจรู้เรื่องนี้ งั้นก็ยืนลงตักเลย
นี่แหละเจ้าของ เจ้าของตัวนี้
พี่แมน
ว้ายตายไม่ได้
พี่ขวัญไม่ขึ้นนะลูกไม่ขึ้นนะ
พี่เฮ็ดคือแม่แตนเฮ็ด
หนึ่งสอง หนึ่ง สอง
พูดไปเฮ็ดท่าน้ำกัน
ยายอยู่ไหม
โอ้ย
กันบ้าง เขาเบิ่ง มันทำหนึ่งใช่ไหม
ข้างล่างมันจะคุ้นมันขึ้นมาอีกมันจะคุ้นไปอีก นี่ตัวนี้
โอ้ยเนื้อกัน
หนาลาเต็งเต็งเลยนี่แม่แม่ตัวนี้แม่
เนี่ย อันนี้เป็นพ่อแม่เขาด้วยนะ
นั่นนั่นนั่นอาหารแล้วอาหารนั่น
ย่า
ไม่เสียงเป็นแบบนั้นไหนยะ
อีหยังว่านางอย่างนี้นี่จ้า
ร้อนมาก แล้วก็เหนื่อยมากดูตา เอาขนมปังให้ตาพี่น้อง เป็นจะอ่อน สะอาดพร้อมขาวของยางงามเลย ผักเมกผักเมกพี่น้องเห็นผักเมกบ่นั่น ผักเมกผักเมก อยู่โรงแรมเฮามีแต่สิตายอยู่นี่ เอามาพี่แน่
พ่อพ่อ
เอามาพี่แน่
พ่อย่าว่าเอามาพี่ได้หน่อยย่ามาขอเอาพอนะ
เอามาพี่เอามาพี่ เอามาพี่เอามาพี่
โอ้ยหอด
เร็วมาพี่ เอามา
บอประเด็นคือเสียหลานแลนมาขอน้ำจากของนายย่างบ่ไหวแล้ว ไล่สุดเพจแม่ดินี่เอาฝากไว้นะของแม่แตน
โอ้ยบักหลาย
วันนี้พาพี่ขวัญมาด้วยค่ะพาพี่ขวัญมาเที่ยวกับเด็กๆนี่ไปดูปลาช่อนแป๊ะสะ
เต็มเลยหนุน
ไปดูปลาช่อนแป๊ะสะทางนู้น โอ้แม่นั่นแขนก่อนแขนหัวแล้ว
เจ้าก็ย้อนจะละหลายคน
ดูดูดูพี่พลอยดู พลอยหรือเพชรวะเพชร ดูดูเนื้อเหรอ วู้
เลิกกันไหนเนาะค่ะ
เก็บไปเก็บไป
แฟนแม่ติน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ว้าวเยอะแยะเลย พี่น้องมาหันนี่หนูไลฟ์สดอยู่เพจหนูอยู่บัดที่นี่ไลฟ์สดมันตัดเองหนูก็เลย พักยกไปก่อนนะคะหนูก็เลยมาไลฟ์ใหม่
หนึ่งสอง
ควรอ่ะ สนุกไหม
โอ้ยสองอันเลย ดูยายให้
โอ้
ไปขอกับย่าย่านั่ง
ไปขอกับย่าทีนี้พุ่นมันเมื่อยเสียเอาขนมปังไปแล้วจะของเสียร้านไปขอ
ไปแล้วน้องไปแล้ว
ไปเล่นจะกระตุ้นมาใส่
ข
ไงก่อนทำไงก่อน ทำดีๆทำสวยๆเดี๋ยวย่าแกะให้
อย่าแก่ให้สิ
ย่าด้วยเด้อ
เดี๋ยว
แม่แบ่งใส่ถุงข้าวหลามด้วยแม่
ย่าจะใส่ถุงให้ อย่าเดี๋ยวเนี่ยหลายหมองกันนั่นเดี๋ยวย่าจะใส่ถุงให้คนละอัน เอาหนูเอาไปนี่หนูเอานี่ไป
พี่ขวัญใจเย็นๆก่อนลูกพี่ขวัญค่อยๆก่อน
เอาไปเลยน้องพลอย
ของเพชร
น้องเพชรเอานี่ไอ้พ่อไอ้อ้วน
ขวัญ
เอานี่ ไป
อยากก็จะมันตีแห้ง
ไปเลย เออนั่นเอาไป
ไปเอาไปให้คุณย่าจับให้ไปหนูไปหาคุณย่าให้ย่าจับให้
โอ้โหมองกระปูนี่เขียววะ
<laughs> ไฟเบิด
สองเลยนะคะ
ไฟเบิดจุ่มเลย
เอาถุงเปล่ามาแย่งกัน ไหน ถุงเปล่ามาเดี๋ยวแย่งกันมันยากกัน
โอ้ตัวบอกไง เราถอดรองเท้าแล้วร้านคอย เอาโนโนไม่ถอดไม่ถอด
ไม่เอายายไม่ให้เล่น
พี่ขวัญใส่รองเท้าไม่งั้นไม่ให้ดูใส่รองเท้าก่อนไม่งั้นไม่ให้ดู
ไม่ให้เล่นเลยนะ
ไม่ใช่ใส่ไม่ถูกใส่ไม่ถูกใส่ไม่ใส่ไม่ถูกข้าง ใส่ไม่ถูกข้างใส่ไม่ก่อน
หาตู้ไม่หลับตื้นๆนะ เปิดได้
อุ้ยสีส้มสีส้มสีส้มนี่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 เว้
ข้างหน้าบนรูอยู่
ย หนึ่งสองสาม
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
สีส้มมาแล้วสีส้มมาแล้ว
เฮ้ย
ว้าว เอาท่านเบิดอยู่ <laughs> อ่ะเยินเยินเยิน
มีตัวเดียวนะสีส้ม โยนลูกโยนเอาอันเดียวลูกเอาทีละอันนะอ่ะ
ห้าพ่อห้าคนตกลงไปนี่โบเลตะกระดูกแกกแทรกสิ
ตอนนี้เขาจะไปลึกกว่าไหน
บ่ แล้วมันลึกทางไหนเด้
หมดแล้วเรื่อยๆไปนู่นแหละ
โอ้
มันจะเป็นลาดอยู่
อ๋อ
ได้ไหมแม่เราลงได้ แต่ถ้าตื้นๆอยู่ตรงโน้น มันจะตื้นอยู่ ใต้นี่ก็เป็นพระลาหินแต่ก็ ลาตาจะไปอยู่ เนี่ย เข้าใจไหมแค่เดียวอะไรแบบ
เด้ อ๋อ
ถึงแล้ว
โบเบ
โบเบ
ไปขอ
โหหมดแล้
มันเหลียวมันเหลียวเห็นไม่ยืดเตียนแล้ว
ว
อ้าวไม่อย่าหาย
ก็อะไรเหลือเด็กน้อย
อย่าหาย
หมด
ไปไหน
อย่าหาย นู่นนู่นย่าอยู่นู่นพี่ขวัญ ไปดูสิ
มองหาย่า
หมดแล้วจริงเนาะ
นู่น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 
นู่นนู่นย่าย่าย่าเฝ้าให้เบิร์ด
หลานแม่น่ะ นี่มาดูใกล้ๆนี่มา
ไปดูกระปูไป
มาดูใกล้ๆเนี่ย
นี่เอาให้ตรงนี้ให้ตรงนี้
ได้ลงน้ำไหม
ไม่ลงค่ะไม่ลง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่เจ
ว้าว
ดูใกล้ๆนี่มา
ปลาคอใหญ่แม่ปลาคอใหญ่ ไปทางนี้ไปทางนี้
หมดแล้ว
อะไรตะกรุบเอาเนี่ย อะไรตะกรุบคน
ว้ายไปเลย
ไปเรีย
อ๋อ
เออเอา
อะไรจะทุกคนเอานะเออเห็นงานเจ้าของ
เอาเบิ่งแล้วมาบรรลุนี่มาเปิดมึงนี่ละ
เห็นงานเจ้าของ อืม เป็นน้อยเปิดไม่ได้ดอกครับบอลู เอา
ปลามาไหม
เอา
อะไรก่อน โอ้ระวังขานะ
อืมอืมอืม
ไปแห้งหลาย
อืม
เอา อันนี้ยังก่อนน้องทำอะไรเอาอาหารในปลาเด้เห็นไหม
เพื่อนเลยเด้อ เออเอาเล่นน้ำดิ
โอ้โหเอาหมวยเล่นน้ำค่ะ
เมื่อกี้ก็ไป ตัวนี้มาเล่นอยู่นี่แล้ว
เนี่ย
เล่นกับปลาอยู่นี่
นั่งเปิดทิ้งมันก็จะได้เยอะนะ
อืม
อ๋อเหรอหมดแล้วลูกเปลวอยู่กับย่าไปหนุนย่าอยู่นั่นไปคอกับย่าไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มักหลายหนึ่งน้ำ
เออ
โนโนโน
แม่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 จับ
โอ้ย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 
ขออนุญาตเด้อ
<laughs> อ่ะโยนลูกโยน
เออเอามาขนาดเราเล่นน้ำเนี่ย หาคนใหญ่มาเล่นด้วย
เอาล้างมือค่ะล้างมือ ล้างมือ ล้างมือค่ะล้างมือ
มันไม่กล้า
หมุนไปแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
แม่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 
เอาเอาเอา
ล้างมือค่ะ คุณตาพอแล้วตาปิดแล้วนะตาปิด
เอาพอแล้วครับปิดพอแล้ว
อ่ะถอยมา
แล
ปิด
พี่ขวัญปิด
้ว
อ่ะพี่ขวัญปิด
มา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 พี่ขวัญมา
ไปดึงมาล่ะ
เออ
อ่ะ
พี่ขวัญปิด
เออ ครับ
ขอดูเดี๋ยว
หมดแล้วดูเนี่ย
มาลูกมา